ครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้หัวข้อเรื่องชื่อเสียงดี สุภาษิตบทที่ 22 ข้อ 1 ถึงข้อ 2
สุภาษิตบทที่ 22 ชื่อเสียงดีนั้นควรเลือกยิ่งกว่าความมั่งคั่งมากมาย และมีคนนับถือก็ดีกว่ามีเงินมีทอง คนมั่งคั่งและคนยากจนเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่ง คือพระยาเวห์ทรงสร้างพวกเขาทั้งสิ้น
ครับให้เรามาอธิษฐานกันนะครับ พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเราด้วยกันวันนี้พระองค์เจ้าข้าให้เราที่จะ เป็นคนมีชื่อเสียงดีเราอธิษฐานในพระนามพระเจ้าเอเมน เอเมนครับวันนี้ตื่นมาปุ๊บ มาถึงเรื่องชื่อเสียงนะครับตอนแรกคิดถึงเรื่องของ ถ้าเรามี อะไรดีครับมีความมั่งคั่งหรือมีอะไรเนี่ยมันจะดีกับเราไหมนะครับแต่วันนี้พระคัมภีร์บอกแล้วงี้ครับว่าชื่อเสียงดีเป็นไงครับ ดีกว่านะครับมีค่ากว่า ชื่อเสียงดีนั้นควรเลือกยิ่งกว่าความมั่งคั่งนะครับ ความมั่งคั่ง ยังสู้ชื่อเสียงไม่ได้นะครับ ดังนั้นมีคนนับถือดีกว่ามีเงินทองครับ เราลองคิดพิจารณาดูเรื่องนี้นะครับ ให้มีคนบอกว่าเราเป็น คริสเตียนที่ดีดีกว่าเรามีทรัพย์สมบัติมากมายครับ ให้มีคนสรรเสริญพระเจ้าผ่านชีวิตของเราได้ดีกว่าที่เราจะกลายเป็นคนร่ำรวยและให้เขามายกยอปอปั้นเรานะครับ พระคัมภีร์บอกว่าอย่างนี้ครับคนมั่งคั่งกับคนยากจนเหมือนกันเลยครับก็คือพระเจ้าทรงสร้างเขาขึ้นดังนั้นจะเป็นคนไหนไม่สำคัญครับ แต่ว่าพระคัมภีร์บอกให้เราเลือกชื่อเสียงดีครับ วันนี้จึงอยากจะหนุนใจพี่น้องครับเพราะว่าบางทีเราเองก็อาจจะมองว่า ถ้าเรามีสิ่งที่เราขาดอยู่นะครับ ถ้าเรามี เงินทองมากกว่านี้หรือถ้าเรามี อะไรที่มันจะช่วยเราได้มากกว่านี้มันคงจะดีมากเพราะมันในพระคัมภีร์บอกครับเอาชื่อเสียงครับ ถ้าเรามีชื่อเสียงดีครับขอพระเจ้าช่วยเราครับทำให้ คนอื่นสามารถที่จะเห็นพระเจ้าได้ครับเพราะว่ายังไงก็ตามครับ ไม่ว่าจะเป็นคนมั่งคั่งหรือคนยากจนเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งครับคือพระเจ้าทรงสร้างเรานั้นวันนี้พระคัมภีร์จึงอยากให้เราโฟกัสถึงเรื่องของชื่อเสียงดีครับ พี่น้องครับมีอะไรไหมครับที่พอจะทำให้เราเสียชื่อครับ ทำให้เสื่อมเสียพระเกียรติครับ ทำให้คนอื่นเขามองแล้วรู้สึกว่าแหมคริสเตียนทำไมเป็นแบบนี้ครับ ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะ กำจัด ขจัดอุปสรรคนั้นไปนะครับ วันนี้ให้เราโฟกัสที่เรื่องของชื่อเสียงดีครับ ผมเชื่อว่าคงมีวิธีหลายอย่างนะครับที่จะช่วยให้ ชื่อเสียงที่ดีอยู่แล้วของเรานะครับคงรักษาไว้นะครับก็คือว่าระมัดระวังอะไรก็ตามที่มัน จะนำไปสู่การให้เขา พูด ถึง เราแบบที่ไม่ดีครับ เพราะว่านั่นมันเป็นปัญหาครับเราไปได้ตัวแทนของพระเจ้าใช่ไหมครับและถ้าคนพูดถึงเราไม่ดีก็จะพูดเสื่อมเสียถึงพระเจ้าด้วยครับ นั้นวันนี้ก็เลยคิดถึงเรื่องนี้ครับแล้วก็ผมเชื่อว่าพระเจ้าอาจจะกำลังพูดอะไรกับพี่น้องนะครับวันนี้นะครับ เราอาจจะรู้สึกว่าเราเหมือนว่าหันทิศไปทางหนึ่ง แล้วก็บางทีพระเจ้าก็อยากให้เราเปลี่ยนทิศนะครับ ที่แทนที่เราจะโฟกัสถึงเรื่องของ ความมั่งคั่งให้เรามาโฟกัสที่เรื่องของชื่อเสียงดีกว่าครับ นะครับผมเชื่อว่าเราคงสร้าง ด้วยตัวเราเองไม่ได้นะครับสร้างชื่อเสียงนะครับเราคงแค่รักษาสิ่งที่เรามีอยู่ให้มัน คงดีต่อไปนะครับแต่ขอพระเจ้าช่วยเราที่จะขยาย คือความเป็นชื่อเสียงนี่มันต้องมีคนรู้จักมากนะครับ เราดูจากโลโก้ผลิตภัณฑ์ต่างๆได้นะครับใช้เวลามากกว่าจะสร้างชื่อเสียงขึ้นมาใช่ไหมครับ เหมือนวันนี้ครับ เวลาเราไปไหนคนถามว่าเป็นคริสเตียนหรือเปล่า <laughs> บางทีเราบางคนอาจจะไม่กล้าบอกคนใช่ไหมครับเพราะว่ารู้สึกว่าเดี๋ยวเราจะทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงครับขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะสามารถที่จะกล้าบอกทุกคนได้ว่าเราเป็นคริสเตียนครับเพราะว่า เราเองรักษาเราเองทำให้ชื่อเสียงของพระเจ้าดีขึ้นเรื่อยๆครับให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับ พระคัมภีร์ที่สอนเราพระองค์เจ้าค่ะให้เรารู้ว่าเราเองต้องรักษา ชื่อเสียงของพระองค์รักษา ภาพที่ ทุกๆคนสร้างกันมาดีแล้วพระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าช่วยเราด้วยพระองค์เจ้าค่ะถ้าเรามีจุดอ่อนตรงไหนพระเจ้าบอกเราเตือนเราให้เราระมัดระวังพระองค์เจ้าค่ะให้เราเป็นตัวแทนพระองค์ที่ ทั้งรูปกายภายนอกทั้งภายในคนเห็นแล้วสามารถสรรเสริญพระเจ้าได้พระเจ้าอวยพรเราให้เพียงพอทุกสิ่งทุกอย่างอย่าให้เราขาดสิ่งใดรวมถึงวันนี้ที่จะขอพระองค์ทรงโปรดช่วยเรารักษาชื่อเสียงของพระองค์ด้วยกัน เราจึงอธิษฐานสิ่งเหล่านี้ในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมนเอเมนนะครับขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรเราให้เป็นกลุ่มที่มีชื่อเสียงโด่งดังดีไปถึงที่ไหนใครใครก็พูดถึงสรรเสริญพระเจ้าได้นะครับแล้วเรามาพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ